แรนดอมคลิปนี้นะคะ ไม่มีความบังเอิญสำหรับผู้ที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ช่วงนี้ Energy นะคะ จากนี้ไปนะคะ ภายในหนึ่งเดือนนะคะ พลังงานของคุณนะคะ ทางด้านจิตวิญญาณของคุณนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณนะคะ ข้อความจากจักรวาลถึงคุณนะคะ หมอแจนจะเปิดไพ่ไว้แล้วนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เป็นผู้ชายคอย support คุณอยู่นะคะ ช่วงนี้คุณนะคะจะตื่นรู้นะคะ ทางจิตวิญญาณนะคะ จักระที่เจ็ดคุณเปิดนะคะ เขาเรียกว่านะฌานนะคะ ญาณนะคะ สมาธิและคุณมีปัญญานะคะ สิ่งนี้นะคะจะเป็นนะคะ เขาเรียกว่าอาวุธที่เรานะคะจะมีพร้อมในสถานการณ์ที่เราจะก้าวหน้าไปในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตในปัจจุบันนะคะนะคุณนะคะเข้าใจว่าตัวตนของคุณนะคะมีนะมีพลังอำนาจหรือมีความเชื่อมั่นในตัวตนของคุณ คุณจะหลุดพ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันเหมือนไม่ได้คำตอบ มันถึงเวลาที่มันเป็นจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ สิ้นสุดคือการตื่นรู้ คือการจบสิ้นสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ หรือสิ้นสุดการเจ็บปวด นะ บางคนนะคะ บางคนนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันเคยคิดวนเวียนนะคะ เราจะรู้สึกว่าตอนนี้นะคะ เราปรับสมดุลจิตใจเราได้และเรารู้สึกให้อภัยใจเราเบาสบาย ใจเราว่าง เวลาที่เรามีความโกรธนะคะ เรามีความแค้น เรามีความอะไรที่มันติดค้างคาภายในใจ คุณปล่อยวาง มันเหมือนคุณปล่อยวาง เหมือนคุณหลุด นะ หลุดจากสิ่งเหล่านั้นที่มันพันธนาการคิดวนเวียนในหัวนะคะ ไม่ว่าเรื่องเก่าเรื่องอะไรที่ไม่เป็นไปอย่างใจเราต้องการ ความคาดหวัง ความไม่ได้อย่างใจ ความไม่ได้อย่างหวังนะคะ คุณปล่อยนะ คุณปล่อยสิ่งเหล่านั้นนะ คุณมีความสุข คุณรู้สึกแช่มชื่นใจนะคะ เบิกบาน อารมณ์โกรธ อารมณ์ขุ่นเคือง หรือเครียดแค้น หรืออารมณ์ไม่พอใจสิ่งต่างๆในอดีต คุณปล่อยวาง นะ มันเป็น energy ที่พลังอำนาจของคุณเนี่ยนะคะ ทั้งหยินและหยาง มันเป็นการปรับสมดุล มันเหมือนคุณตื่นรู้ทางจิตวิญญาณขึ้นอีกขั้นหนึ่ง คำว่าอีกขั้นหนึ่งนะคะ นะ เมื่อก่อนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าทุกข์เศร้าเสียใจ ทราบข่าวสิ่งที่ไม่ดี หรือสิ่งที่เราอะไม่ได้อย่างใจหวัง เราจะหงุดหงิด เราจะไม่พอใจ อารมณ์พวกนี้ขุ่นมัวในใจเรานะคะ อารมณ์หมองเศร้า อารมณ์ขุ่นมัว มันจะอยู่กับเรานานนะคะ นานหลายวัน move on ไม่ได้ ยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีตัวตนแล้วนะคะ แต่ณวันนี้นะคะ คุณนะคะ ไม่ได้ลังเลสับสนในใจนะ คุณปิดกั้นพลังงาน energy ที่ไม่ดี คุณเข้าใจและคุณปล่อยวาง มันมี energy พลังงานของความรู้สึกในตัวตนของคุณนะคะ ว่าคุณมีอำนาจมากพอในการดำเนินชีวิตนะคะ จิตวิญญาณนะคะ ความคิดและหัวใจของคุณนะคะ มันเป็นพลังงานของหยินและหยางนะคะ นะคะ สังเกตได้มันจะมี King of Wands และ Queen of Wands นะคะ เป็นคนคนเดียวในตัวเองนะคะนะคะ เป็นคนคนเดียวในตัวเองทั้งเข้มแข็งและอ่อนโยนได้ในคนคนเดียวกัน คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ตั้งแต่คุณพบคลิปนี้นะคะของหมอแจนนะคะ คุณจะขับเคลื่อน คุณจะ move on คุณจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ ด้วยจิตวิญญาณอันตื่นรู้นะคะ คุณจะมีความมั่นคงทางอารมณ์นะ คุณจะเยือกเย็นนะคะ ในหัวใจในดวงจิตของคุณ จะไม่มีสิ่งไหนนะคะ ที่เข้ามาทำอันตรายนะคะ หัวใจหรือความสุขสดชื่นเบิกบานของคุณได้ ให้รักษาพลังงานหรือ energy นี้ไว้นะคะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานไพ่นะคะ อ่ะเดี๋ยวหมอจะให้ไพ่นะคะ Self อ่า The Secret Self Care นะว่านะคะ The Secret Self Care นะ เป็นการรักตนเองนะคะ คือไพ่อะนะคะ อยากจะบอกคำแนะนำอะไรนะ อันนี้เราเรื่องจิตวิญญาณคุณโอเคแล้วนะนะคะ โอเคนะ อ่ะนะคะ พลังงานบอกว่านะคะ มันเป็น energy ของนะ ถ้าเราจิตใจผ่องใส จิตวิญญาณผ่องใสนะคะ เขาบอกว่าการนอนหลับพักผ่อนนะคะ การนอนหลับพักผ่อนนะคะ การนอนหลับพักผ่อนบางสิ่งบางอย่างนะคะ เรารักหัวใจเรานะคะ เขาบอกว่าให้โฟกัสความสัมพันธ์ให้ตรงจุดนะคะนะให้โฟกัสความสัมพันธ์ให้ตรงจุด มันเป็น energy พลังงานที่ไพ่อยากจะบอกว่าหัวใจเรานะคะ รักคนคนนั้นและคนนั้นทำให้หัวใจเรานะคะทำไมคะ มีความรู้สึกว่านะคะ เรามีความปลอดภัยที่เราจะรัก เราถึงจะมีความสัมพันธ์ เราถึงจะมีเซ็กส์นะคะ คุณจะคุณจะเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ที่เป็นรักแท้ เราจะไม่สามารถมีความสัมพันธ์กับใครได้ โดยปราศจากที่เขาไม่ได้รักเรา เราจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะคะ เราจะไม่ไปวิ่งตามความรักหรือความสัมพันธ์นะคะ เราจะหยุดนิ่งนะ เราจะหยุดนิ่ง เราจะผ่อนคลาย เขาบอกว่าให้คุณนอนหลับพักผ่อนนะคะ ให้เรานอนหลับพักผ่อนนะคะ ให้เพียงพอ บางคนอาจจะทำงานหนักนะคะ มีใครบางคน มันเป็น energy ของความรู้สึกที่เจ็บปวดเสียใจหรือเรามีความสัมพันธ์ไปโดยที่ไม่ได้รับการตอบโจทย์หรืออะไรก็แล้วแต่ต่อจากนี้ไปนะคะ มันจะเป็น energy ที่คุณ จะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นถ้าเรารู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ได้รักไม่ได้ต้องการหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะไม่มีสามารถมีปฏิสัมพันธ์หรือมีความสัมพันธ์กับเขาได้ถ้าเรารักเขาฝ่ายเดียวและเขาไม่ได้รักเราหรืออะไรแบบนี้นะคะเราจะเข้าใจและเราจะปล่อยวางมันออกไปนะคะเราจะไม่ยึดติดเราจะไม่ใช้ร่างกายหรือหัวใจหรืออะไรของเราอะนะหรือเซ็กของเราไปทุ่มเทให้กับคนแบบนั้นนะคะ Energy ไพ่อันนี้อยากบอกนะคะอ่ะทีนี้นะ เมื่อเรามีปัญญาเมื่อเรามีมีญาณมีฌานมีสติปัญญามีสมาธิจิตใจผ่องใสเห็นไหมคะเขาบอกว่าให้เราเขียน นะเห็นไหมคะ เขียนนะ จิตวิญญาณของเราอะจิตใต้สำนึกของเรานะคะจิตใต้สำนึกของคุณเองนะคะว่าเขาอะต้องการสิ่งใดจะทำสิ่งใดให้คุณ list ออกมาเลยนะคะตอนนี้นะคะเขียนไว้เลยว่า ปีใหม่นี้ที่จะถึงนะคะจิตวิญญาณของฉันนำทางบอกว่าหนึ่งฉันอยากจะนะคะ แบ่งเวลานะคะไปไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะคะหรือฟังคลิปครูบาอาจารย์ใน YouTube ฉันนะคะจะทำจิตใจหรือจะบวชใจของฉันนะบวชใจนะคะนึกออกไหมคะเราไม่ได้บวชกายเราบวชใจนะคะบวชใจของเราก่อนนะคะอ่ะเราลิสต์ไปเราจะแบ่งนะคะว่านะเราจะควรให้ความสุขกับตนเองโดยการนอนหลับพักผ่อนนะคะโดยการที่ไม่ได้โฟกัสถึงคนอื่นจะดูแลร่างกายเราให้มากยิ่งขึ้นนะคะทำงานหาเงินให้มันน้อยลงให้มันสมดุลอะไรแบบนี้นะคะ นะมีการเคลื่อนไหวหรือการเคลื่อนย้ายนะคะแสดงว่าเป็นการออกกำลังกาย movement นะ movement นะคะการเคลื่อนไปข้างหน้าหรือการเคลื่อนหรือการออกกำลังกายหรือการเล่นโยคะเห็นไหมคะ เราจะต้องจด list ว่านะจิตวิญญาณเราผ่องใสแล้วนะคะแต่ร่างกายเราเนี่ยนะคะ body เราเนี่ยนะคะต้องการสิ่งใดนอนหลับพักผ่อนทานอาหารที่ดีนะคะไม่หักโหมเกินไปเล่นโยคะฝึกสมาธิหรือฟังเพลงอะไรแบบนี้จะทำให้พลังงานเราเนี่ยนะคะจิตวิญญาณเนี่ยเชื่อมต่อกับสมองหัวใจเราแล้วก็ body ร่างกายเราเนี่ยมันจะเป็นไปในแนวทางเดียวกันนะ นะคะเอาละค่ะนะ ไพ่อยากจะบอกอะไรต่อนะคะขอคำแนะนำไพ่ทาโร่อีกนิดนึงนะคะ เขาบอกว่านะสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณนะคะนะคะ สิ่งที่จิตวิญญาณคุณฝันนะสิ่งที่คุณอยากได้สิ่งที่คุณอยากกระทำนะคะหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะถ้ามันไม่ได้ตอบโจทย์นะคะเขาบอกว่าถ้ามันรู้สึกไม่ได้ตอบโจทย์หรืออะไรก็แล้วแต่ความฝันนั้นสิ่งนั้นก็แล้วแต่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ตอบโจทย์นะคะถ้าห้าเหรียญห้าดาบเห็นไหมคะห้าเหรียญคือไม่ตอบโจทย์ถูกไหมคะไม่เติมเต็มนะคะไม่ได้ไม่ได้ให้คุณค่าเหน็บหนาวเย็นชานะคะอ่าแล้วก็ถอยออกมาเห็นไหมคะถอยออกมายอมแพ้เราถอยออกมาเพราะเราอ่ะไม่จำเป็นจะต้องแลกความฝันของเราหรือตัวเลือกหรือทางเลือกเห็นไหมคะ นะคะไพ่ตอบแบบนี้โอ้ my god นะคะขอไปสุดท้ายเลยนะ คุณจะรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเนี้ยโชคดีมากๆเลยของฝันที่จักรวาลให้คุณเนี่ยนะคะหนึ่งเหรียญอันนี้นะคะ นะหนึ่งเหรียญนี้คือความโชคดีที่คุณจะได้จากนี้ไปตั้งแต่เห็นคลิปนี้นะคะคุณจะกลับมามองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณเองนะตัวตนของเรามีพลังอำนาจนะคะที่จะเป็นทำไมคะเขาเรียกว่าอะไรอะของฝันที่ดีที่สุดที่จักรวาลสร้างเรามาเราเป็นคนเดียวถูกไหมคะเราเป็นคนเดียวในโลกใบนี้เราต้องมองเห็นคุณค่าในตัวตนของตนเองเรามีพลังอำนาจเรามีความฝันเราอยากจะเลือกสิ่งใดก็ได้ให้ตัวเรามีความสุขถูกไหมคะให้ตัวเรามีความสุขและบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากคิดฝันอยากจะทำนะคะให้เราลงมือทำนะจิตวิญญาณเราไปตามจิตวิญญาณของเราเพราะตอนนี้ทำไมคะจิตเราผ่องใสคำตอบอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดไว้นะคะในในเซนส์หรือมันมีเสียงกระซิบในหัวของคุณหรืออะไรเนี่ยอันนั้นน่ะมันเป็นคำตอบที่แท้จริงของคุณนะคะเพราะว่า เวลาจิตที่ผ่องใสนะคะจิตที่ผ่องใสเนี่ยทุกอย่างที่เราคิดหรือเรานึกเกี่ยวกับความสัมพันธ์งานเงินหรือการที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างแปลว่าสิ่งนั้นนะคุณมาถูกทางสิ่งนั้นมันเป็นคำตอบที่ yes นะคะแปลว่าใช่นะคะนะคะใครบางคนนะคะจะโชคดีอันนี้คือเป็นโอกาสนะคะที่เราทำไมคะจะมีความมั่นคงไปในอนาคตทั้งอารมณ์จิตใจและจิตวิญญาณและความรักความสัมพันธ์เราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น เปรียบเหมือนเราได้ของขวัญนะคะอันนี้เห็นไหมคะจากจักรวาลนะคะนะคะต่อจากนี้นะคะหมอบอกเลยนะนะ ความมั่นคงเนี่ยนะในอารมณ์ของคุณในจิตวิญญาณของคุณนะไม่ว่าใครจะมากระทบอย่างไรคุณจะปล่อยวางสิ่งที่ไม่ได้อย่างใจอย่างหวังคุณจะปล่อยวางคุณจะทิ้งมันไปคุณจะเดินไปข้างหน้านะคะด้วยทำไมคะด้วยใจที่เชื่อมั่นและศรัทธานะสิ่งที่คุณเชื่อมั่นคือตัวคุณเองนั่นแหละค่ะว่าคุณน่ะมีดีมีพลังอำนาจนะมี power มากพอและมีคุณค่ามากพอนะคะที่จะทำอะไรก็ได้ทำให้ตัวคุณมีความสุข นะคะไม่อนุญาตให้คนอื่นนะคะเข้ามาทำให้เรานะคะไม่มีความสุขนะคะโอเคนะนะคะขอให้มีความสุขมากๆสำหรับใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้